สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอส ซี Gamer นะครับ ในภาคนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ เขียนว่า วี วี Power Seed O T The Creeper โอเค ผมเปิดพัดลมหน่อย ร้อนตับแตก ในภาคนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใหม่เลยนะครับปิ้งเทเบิลวาย โอ้ เห็ด นะครับ ฟึบ หัวเห็ดสะเก็ดดาว <laughs> อ่า หกเจ็ด เจ็ด อ้าวหกเหรอ เฮ้ย ฝูงแกะ เฮ้ย ทะเลทราย ป่าธรรมดา นี่ก็อะไรอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้ กระโดดสัตว์เลย ตายซะ แกะน้อย กอยใจ กอยใจ นี่คือการแข่งกระโดดระดับโลก กระโดดมันแม่ง แพะ แต่ละ แพะ แพะ อู้ชูกาเค ใช้ดวงล้วนๆในการ มานะครับ อุ๊บ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สวัสดี โอ้โห ทำไมแกถึงลูกเยอะฮะ แกลูกเยอะนักเหรอ แกลูกเยอะนักเหรอ หวัดดี แกลูกเยอะนักเหรอ แกคงจะเป็นแฟนของไอ้ตัวนั้นใช่ไหม ตายซะ ตายซะ เฮ้ย ฮ่าเฮ้ย ขอออกไปดูอะไรแป๊บนึงนะครับ โอเค วี วี Tower เข้าครับ เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอเคนะครับ ก็สามารถ โตไวจริงๆนะ นี่ก็เล่นแบบเอาชีวิตรอดนะครับ เอาชีวิตรอดแบบ hardcore โอ้ยคันคันคันเว้ยคัน ในช่วงแรกๆก็ พยายาม โดอะไรโดก็โดอะไร โดอะไรได้ก็โดมาเอ้ยอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อวัว ก็จะขอเงียบไปสักพักนะครับ ไอ้นี้ผมถ้าไอ้นี้ถ้าผมตายครั้งหนึ่งผมก็จะ จบทันทีนะครับ Crafting Table ครับ ทุกคนควรจะสร้างบ้านดินอยู่ก่อนใช่ไหมครับ เวลา แบบนี้ hardcore อะไรแบบนี้ครับ โอเคครับ ครับโดครับ อ้าว ไม่ดีเว้ย ครับครับ ครับ ผมจะค่อยสร้างบ้านทีหลังนะครับ ขุดขุดขุดเร็วเร็วขุดขุดเร็วเร็ว เร็วขุดเร็ว ขุดเร็วเร็วขุดเร็ว ขุดเร็วเร็วขุดเร็วเร็ว โอ้ได้ยินเสียงแมงมุมครับ แสดงว่าข้างล่างนี้มันต้องมี dungeon โอ้สัญชาตญาณนะครับบอกว่า ถ้ามี gravel จะต้องมี ดันดันดันอยู่ไหน ไม่เห็นเจอดันเลย ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวมืดแล้ว จะไม่มีอะไรทำ hardcore โอ้ย ยังเช้าอ่ะ ดีมาก ดีมาก เจ๋งเจ๋ง มีดีอยู่ใช่ไหม เฮ้ยตัวคาบอ่ะ ออกมาละ ไปเลยไปเลยไปเลย รีบ รีบตัด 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 ตัดไม้ไหนได้ก็ตัดมา ตัดมา ตัดมา เร็ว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  เร็ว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 โอเคโอเคเจอละเจอละ ตัดมาตัดมาตัดมัน โอเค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  โอเคโอเค โอเคโอเค ตัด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 โอเค เท่าไหร่ละ ยี่สิบเอ็ดกับไม้ขาวอีกเจ็ดสินะ โอเคโอเค ยังไม่มืดยังไม่มืด พอไหวพอไหว ดินมาดินมา เฮ้ยโอ้แอปเปิลแอปเปิล โอ้แมงมุมอย่าเพิ่งมา อยู่ตรงไหนดีอะ ตาย ตาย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 โอ้เจอละ เฮ้ยอย่าเพิ่งมืดดิโอ้โห ประมาณสี่สามสี่สาม สามสี่ละ สามสี่อะไร เข้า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 เฮ้ย เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วครับมืดแล้วครับมืดแล้วครับ เข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้เห็นเห็น ขุดขุดขุด นี่เราแค่อยู่ เราแค่อยู่ชั่วคราวไม่ใช่อยู่ถาวรโอเคโอเคโอเคปิดปิดอืมมืด อ้าว เตียงล่ะ โอเคโอเค ตัดมันตัดมัน โอเคโอเคโอเค โชคดีจริงๆแน่นอนขอให้มีอะไรตัวอะไรเกิดแล้วกัน เฮ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ